เอาอลังการงานกินละมื้อนี้สองคน กินบักโคโพเลยเอา
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่พานโนเอา เขาก็ห่อมาให้พานโนดิห่อเขามาเพื่อพี่น้องไอ้กินน้ำพานโนนี่ละมื้อนี้เอา มัน
ไป
โอ้ยห่อวันมันหัวมาโลพี่น้อง
เอาฟัน
วันนี้กินหาคนเนาะติ๊บหนึ่งมันดีพี่น้อง เอาครับผม โอ้ยซิมมึงดูปลาซิวเอา ตัว พูดอะโอ้ย จำเจียวจังหน่อย เอาครับผมน่าสิได้ที่นะครับบาทนี้ ปิ้งปลา อุ้ย ปิ้งปลาครับผมโอ้ยเมนูเด็ดมื้อนี้พากันมา ยามม่วงนะครับหลังจากยามม่วงขึ้น ได้หอดเขียดอันนี้มาพี่น้อง เขียดเขียวนะครับพี่น้องผม เขียดเขียวมา10 ตัว กับ ปลาซิวเอาพี่น้องเอ้ย
ข้างข้าง
สวยงามดูดี ดูดี อึ๊บโอ้ยเหลืองอลาม เอาปงเลยเฮา ไปพาโน
ตัวนี้คือเป็นเหลี่ยมๆเลย
งานว่าเอา
เอานี่เพียงนี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน
เหลืองตะงามแซ่บ
อันนี้งามเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอา ป้วนพี่น้องเอ้ยสองคนพี่น้อง <laughs> เอา อึ๊บ อันนี้
ว่าทำคนใด
อึ๊บ ปลา ขาวปลาเสี่ยม ปลาซบทุ่งพี่น้อง ปลาซิ่วอ้าวเขียดบักเขียวเขียดบักเงาอีกตั้งหาก อู้ มื้อนี้ปื้ยห่อเจียวพี่น้องเอ้ย ห่อเข่าอีกตั้งหากคุณ มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกัน เมนูรอบดึกครับเมื่อ4 ทุ่มแล้วตีปานนี่
แม่นผมยอก
งานบ่ เอามื้อนี้มากลางม่องพี่น้องผม จะคว้างมาคำๆเอาหมอแบตมาพร้อม แต่ว่าผ่านโนมากแต่บ่าย 3มาก่อนนี่ได้ปิ้งปลาเลย
เฮ็ดครับ
เอาโอเคมาพี่น้อง มาเงามาแสบมานัวน้ำกัน กับพานโนนะครับมื้อนี้ เอาไข่ สุดยอดสุดยอด อลังการ เอามั่งมันออกมา เอ้ยเป็นซิวอ่าวล้วนๆโอ้บักมันเลยวะ แบบมันเลยพี่น้องเอ้ย ปาด เอ้ย
นั่น
แบบมันแบบมัน แต่ว่าลมบักย่างแห้งเด้อพี่น้องตอนนี้ เริ่มสีหนาวแล้วนะครับดังไฟก็ดังอยู่โอ้ยไม่แล้วเนาะถ้าพอมันควร
นั่นผมบอก
เอามา
เอาละ
โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย เอาอลังการงานกินละมือนี่สองคน กินบักโคโพเลย เอา บุฟเฟ่พานโนเอา เขาก็ห่อมาให้พานโนดิห่อเขามาเพื่อพี่น้องเอ้ยกินน้ำพานโนนี่ละมือนี่เอา มัน โอ้ยห่อวันมันหัวมาโหลพี่น้อง
ไป เอาฟัน
วันนี้กินหาคนเนาะติ๊บหนึ่งมันดีพี่น้อง เอาครับผม โอ้ยซิมมึงดูปลาซิวเอา โต พูดอะโอ้ย จำเจียวจังหน่อย จำเจียว โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เขาท่า
เขาท่า
นี่เห็นเงา
เฉียดเขียวก็มีอีกหีบหนึ่ง สุดยอดสุดยอดมาครับผม เอา มาแสบมานัวน้ำกัน
เอา
เอาจังเบิ้งผลการผลงานนะครับพี่น้องตอนนี้ขออนุญาตกินกัน ลืมเอาขากล่องมานำนะครับ ฟ้าวไรก็ได้ ทั้งขนเข่าทั้งวาสิมาใส่ม่องกินข้าวปลานั่นโอ้ย หาม่งแรงจังได้มาเจ้าของ <laughs> ป้าโนมากแต่บ่าย 3เอา แซ่บครับแซ่บมา